สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero กันนะคะ และนี่ก็คือรายการเล่นหุ้นด้วยทุน หนึ่งแสน บาท ก็ดำเนินมาถึง อี พี ที่ สิบ กันแล้วนะคะ กับการเทรดเพื่อเอาตัวรอดภารกิจ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนกับทุน หนึ่งแสน นี่ก็เข้าเดือนที่สองกันแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในช่วงสรุปพอร์ตกันนะว่าเนิร์ดเนี่ยจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเนิร์ดขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการสมัครสมาชิกนะคะ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่องของเรา หรืออยากเป็นสมาชิกเพื่อรับหุ้นการบ้าน แล้วก็ได้ชมคลิปอัปเดต เอส ห้าสิบ กลางสัปดาห์ และก็ยังมีซีรีส์การเลือกหุ้นเข้าพอร์ตด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยนะคะ โอเค เราไปตอบคำถามเพื่อนๆกันเลย คอมเมนต์แรกค่ะ จากคุณพงศักดิ์ คุณวิรสิทธิ์สุทธิสารากร สู้ๆนะครับน้องเนิร์ด เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณค่ะ คุณพีรพงษ์สร้างประโคน เก่งมากๆครับ สู้ต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่า สู้ๆค่ะ คุณแมวโง่ซูเปอร์ริช สวัสดีค่ะน้องเนิร์ด เก่งมากค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเด็กเตอร์เจ วันธนา เนิร์ดใช้ Time Frame Day แล้วก็ Time Frame หกสิบ เหรอคะ รบกวนบอกหน่อยว่าดูยังไงบ้างคะ ขอบคุณมากนะ ใช่ค่ะ ดู Time Frame Day เป็นหลักแล้วก็หาจังหวะเทรดใน Time Frame หกสิบ เดี๋ยวไปดูในช่วงสรุปพอร์ตอีกทีนะคะ คุณ Again Again อยากให้ทำคลิปพาไปเปิดพอร์ตที่แบงค์ให้ดูจัง ก็อย่างที่รู้ๆกันว่าเดี๋ยวนี้นะก็สามารถเปิดพอร์ตออนไลน์ได้แล้วนะคะ ซึ่งก็ทำได้ง่ายมาก และช่องของเราเนี่ยก็มีคลิปสอนเปิดพอร์ตออนไลน์ด้วยนะ สามารถเข้าไปชมได้เลยค่ะ หรือว่าในใต้คลิปนี้ก็มีการสมัครเปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์ให้ดูนะคะ สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปคุณสมศักดิ์ thank you ครับมานะคะ thank you ค่ะ คุณสโรชา ตระกูลธรรม ถือ หนึ่งถึงสอง ได้น้ำได้เนื้อดีครับ อย่างนี้ได้เดือนละ ห้าพัน แน่ ผมก็ทำแบบนี้อยู่ เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆ ขอบคุณนะคะ คุณอนุชิตปัญญาสิทธิ์ค่ะ มีอาจารย์ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ปรบมือให้อาจารย์นะคะ คุณทวัชชัย น้องเนิร์ดเป็นไอดอลผมเลยครับ ผมเล่นแบบน้องเนิร์ดเลย คือเทรดเอาตัวรอดด้วยทุน หนึ่งแสน เหมือนกันครับ จะสมัครเป็นสมาชิกเมื่อพร้อมครับ อืม ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะอยู่รอดด้วยทุน หนึ่งแสน ไปด้วยกันนะคะ คุณไบไบค่ะ เชื่อว่าหลายคนต้องมีประสบการณ์บวกแล้วไม่ขาย สุดท้ายลบเท่าที่บวกไปเลย เราไม่นานนี่เอง ค่ะ <laughs> ต่อไปคุณแทนเชียงใหม่ สวัสดีครับ สู้ๆนะครับน้อง ขอบคุณค่ะ คุณจุส จุสหรือจัสนะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ หุ้นแซมเทลจะคัดออกหรือไปต่อดีคะ ซื้อไว้ที่ หกจุดสี่ห้า ช่วยดูให้หน่อยค่ะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่แซมเทลลงมารอบนี้เนี่ย ไม่หลุด สี่จุดแปดสอง ซึ่งเป็น low ที่ทำไว้ตั้งแต่เดือนมีนาทำให้เกิดการ bottom แล้วก็มีการเด้งขึ้นค่ะ ก็มีโอกาสลุ้นที่จะขึ้นไปปิด gap ที่ ห้าจุดห้า ได้ แต่ทุน หกจุดสี่ห้า ไม่แน่ใจว่าจะไปถึงนะคะ ก็ต้องรอเขาฟอร์มตัวใหม่ก่อนค่ะ ต่อไปคุณเกียรติศักดิ์ฟองรัตดา อยากเทรดเก่งแบบน้องเนิร์ดต้องหาแว่นไซส์ขนาดน้องเนิร์ดมาใส่ซะบ้างแล้ว ไซส์ใหญ่นะคะ คุณเจมส์บอล ศูนย์ศูนย์เจ็ด น้องเนิร์ดเก่งมากเลยครับ เป็นกำลังใจให้ครับ คราวที่แล้วปิดชื่อหุ้นไม่หมด สงสัยเจ้ามือมาดูช่องนี้ เจ้ามือเลยทุบให้น้องเนิร์ด cut loss แล้วดึงกลับ เออ ใช่ สงสัยเจ้ามือมาดูแน่เลย ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับคำถามทุกคนที่เม้นกันเข้ามา ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้เลยค่ะ เนิร์ดก็จะเอามาตอบทุกๆ อี พี เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปช่วงสรุปพอร์ตกันเลยดีกว่าค่ะ
เรามาดูสรุปพอร์ตการเทรดของเนิร์ดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูที่กราฟกันก่อนเลย ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนิร์ดเทรดไปทั้งหมด สาม ตัวเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ก็คือ เอส เอ็ม ที ทรงก็เป็นขาขึ้นนะคะใน Time Frame Day แล้วมีการย่อลงมาลึกเลยทีเดียวเนิร์ดก็เลยเข้าไปหาจังหวะเล่นค่ะใน Time Frame หกสิบ เดี๋ยวเราไปดู Time Frame หกสิบ กราฟของ เอส เอ็ม ที กันค่ะ พอเนิร์ดย่อลงมาที่ Time Frame หกสิบ เนิร์ดก็เห็นจังหวะกลับตัวค่ะ แล้วพอวันจันทร์นะตลาดเปิดมาเนิร์ดก็เลยเข้าซื้อ และช่วงบ่ายเนี่ยราคามันก็วิ่งขึ้นไปเนิร์ดก็ขายเลยนะคะ วันนั้นตอนเย็น เอส เอ็ม ที ก็ปิดลิ่งค่ะ แล้ววันถัดไปก็วิ่งต่อขายหมูไปเต็มๆเลย แต่เราก็สามารถทำกำไรตัว เอส เอ็ม ที มาได้ หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่สองกันเลยค่ะ นั่นก็คือ เอสโซ เอสโซ ใน Time Frame Day ราคาเขาย่อลงมาไม่หลุดแนวรับ เนิร์ดก็เลยย่อไปที่ Time Frame หกสิบ อีกค่ะ เพื่อหาจังหวะเล่นนะ พอย่อลงมาดูที่ Time Frame หกสิบ ก็มีจังหวะกลับตัวพอดีเลย เนิร์ดก็ได้ทำการเข้าซื้อแล้วก็ขายตามภาพเลยค่ะ และปิดกำไรมาที่ สองพัน สองร้อยเก้าสิบแปด บาท เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปค่ะ ตัวสุดท้ายนั่นก็คือ เอ็น อี เอ็กซ์ หรือ เน็ก นั่นเอง กราฟของ เน็ก ก็เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนค่ะ แล้วก็เป็นโอกาสดีที่ราคาเขาย่อลงมา ก็ทำให้เราได้ไปหาจังหวะซื้อที่ Time Frame หกสิบ ใน Time Frame หกสิบ ก็เจอจังหวะจุดกลับตัวของ เน็ก แต่ว่าโชคดีค่ะที่ราคาหุ้นเนี่ยเขายังไม่วิ่ง แล้วเนิร์ดก็ได้รับเข้ามาบริเวณราคา สี่จุดเก้า ค่ะ แล้วก็ขายทำกำไรออกไปที่ราคา ห้าจุดศูนย์ห้า ค่ะ เพราะว่าพอกำไรเนี่ยเราก็เกินเป้าแล้ว ได้กำไรตัว เน็ก มา สองพันหกร้อยหกสิบห้า บาทค่ะ พอร์ตรวมของเนิร์ดในตอนนี้ หนึ่งแสนห้าพันแปดร้อยยี่สิบเก้า บาท ในที่สุดเราก็สามารถทำภารกิจสำเร็จโดยทำได้เกินเป้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปถอนเงินกันเลยดีกว่า
เนิร์ดก็ได้ถอนเงินออกไปแล้วค่ะทุกคน โดยถอนไปในวันศุกร์นะ แล้วเงินก็จะเข้าในวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด แล้วเนิร์ดเนี่ยก็จะเริ่มภารกิจใหม่ทันทีค่ะ ด้วยทุน หนึ่งแสน เหมือนเดิม โดยเราก็ตั้งเป้าเหมือนเดิมที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ก็ยังไงฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนิร์ดด้วยนะคะ และก่อนจากกันไปเนิร์ดก็ขอประชาสัมพันธ์ อีบุ๊กสอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ต้องการอ่านกราฟเทคนิคอลค่ะ ก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะ ในคลิปถัดๆไป แล้วเราก็จะมาลุ้นกันว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้เนิร์ดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Money Hero กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ